มาเองผมไม่เกี่ยว
ได้เฉย
What?
โอ้
What?
อาบีเล็กบุรี
ยโอ้ยเอง
What?
ต่อยหมัดเดียวร่วงเฉย
เออ
เอง
ขอโทษขอโทษไม่ได้ใจ
ได้ไม่เป็นไรวิธี
เออคุณต้องไปเยอะมากัน
เป็นด่านที่ไม่เหมาะกับฮอนคูจริงๆ
มันเลื่อนไปเลื่อนมา เอาเลยคุณเอสเค
やめて
โอ้
や
ไม่รอด โอเค
เอาล่ะเราจะมาดูว่าเราทำให้มังกรลงมาได้หรือว่าเขาจะไอ้นี่ลงมาได้
เฮ้ยถ้ามังกรชนะนี่จบเลยนะ
ไอ้มังกรชนะ
เออผมขอลุงผมข้อผมขอ
เอ ย นี่เองนั่นไงเอาเลยมังกรมังกรยะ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 
โอ๊
โอ้มังกรจะล่วงแล้วอะ
อาร์มแฮมมา
เอ้ย
ไอ้ยังไม่ติไอ้
เอาเลยคุณเอสเค อ่ะเราดูกันก็คุณก็คุณไม่ปล่อยอ่ะคุณโดดไปพร้อมคุณฟอ
เอง
ไม่ก็กดปล่อยแล้วอ่ะ
ร์จินอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ผมกอดกอดไอ้นี่คุณฮาร์ปี้ไว้
เอ็ง
อ๋อ
ไม่ต้องกินลูก
เฮ้ยเขา
หยุดนะ หยุดนะเจ
เฮ้ยเฮ้ย
เขาจะชนะแล้วเขาจะชนะแล้ว
แวบ
เออ
นี่อะไรวะ
อย่าอย่าทำ
ทำไมติดลงวะ
โอ้ย
อย่าทำเน็ตไอดอลเออ อย่านะมังกรอย่า
เออ
ลุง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 ผมจะช่วยลุง
เออจะช่วยเลยเออไม้ดูดซ่วม
เอา
ฟาดมาที ฟาดมาทีไม้ดูดซ่วม
เอาเอาเอาตีวันนี้เลย
โอ้ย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  อย่าคนเดียวอย่าไปยุ่งกับผมอย่าไปยุ่งกับผม
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปม่อนไปเลย
อย่าเป้
เอา
อย่า
อย่าไปยุ่ง
ม่อนไปเลย
อย่าอย่าทำม่อนอย่าทำม่อนล่วงแล้ว
กับผม
เอาอันนี้แทนดีกว่า
โอ้โห
เอ้ยหยุด
เอาหมาแทน
หยุด
เอาไปเดี๋ยว
หยุด
อะไรวะ
เอาหมาแทนแล้ว
ลุงลุงพูดมาลุงพูดมาลุงได้สิ่งนั้น
นี่แน่เรียบร้อยเขาจะชนะแล้วเขาจะชนะแล้ว
ผมถูกยิง
ลุงพูดมานี่แหละ
โอ้ยโอเคมา
ไอ้ปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้
Forty forty forty
ไอ้ไม่ใช่
เอาได้
จะหยิบปืน
five
ของ
จะหยิบปืนหยิบ
กลับมา
เรือใจเย็น
คนเฉย
กลับมากลับมา
คุณเรือใจเย็นคุณเรือใจเย็นคุณเรือใจเย็น
เออ
อืมผมบอกแล้วไม่แต่ไรเดอร์แล้วได้
อ้าวเหี้ยปืนหล่นอ้า
Rider kick ได้คุณมันไม่ใช่ไรเดอร์
ไอ้บองกัน
อย่า
ลุง
อย่าเล่นอาวุธอย่าเล่นอาวุธ
อุกะอุกะ อุกะอุกะ
อย่าเล่นอาวุธ
โอ้ยลุง
วิถีคนถ้ำ
ลุงลุงใจ
วิถีมนุษย์ถ้ำนี่เนี่ย
เออ